คุยหนุ่มทหารเรือมา6 เดือน ดีใจซึ้งใจที่จะได้ของขวัญวันเกิดใกล้สิได้พ้อกันแล้ว แต่เกิดหยังขึ้น ชีวิตรักสะดุดลงอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะ <laughs> กราบขอโทษขออภัยไว้หลายๆยายลินเป็นคนเว้าเสียงดังเด้อค่ะเด้อมีคอมเมนต์หนึ่งยายลินอ่านแล้วยายลินหัวว่าสั่นค่ะเราบอกว่ายายลินนั่นเช่าบ้านอยู่หลังนี่ละดีแล้วคันเจ้าไปเช่าอยู่หม่องอื่นนี่เวลาเจ้าเว้าวิดีโอยูทูบเบอร์นี่เจ้าสิถืกคอมเพลนยายลินก็กังวลคือกันนี่คือเหตุผลที่ยายลินบ่อยากไปเช่าร่วมผู้ใดนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาเว้าคลิปวิดีโอต่างๆยายลินก็สิใส่เต็มที่แบบที่พี่น้องเห็นนี่ล่ะพี่น้องจ๋าเสียงดังยายลินเป็นคนเว้าเสียงดังฟังชัดมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะคะยายลินเว้าค่อยบ่เป็นพี่น้องจ๋า <laughs> เฮ็ดจั่งใดเนาะเป็นตัวตนของเฮาแหมพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายลินก็สิมาแบ่งปัน ชีวิตรัก คุยกับผู้บ่าวทหารเรือเนาะค่ะเนาะแอบจีบแอบคุยกันมาได้ครึ่งปีแล้วพี่น้องจ๋าค่ะบ่ทันได้พ้อกันจักเทื่อเพราะว่าช่วงที่ยายลิน เปิดใจ ปล่อยให้ หัวใจเจ้าของได้เรียนรู้กับผู้คนมากหน้าหลายตา ซึ่งมีหลายๆคลิปที่ยายลินเว้าเรื่องออกเดทให้ฟังเนาะค่ะเนาะคนนี้บ่ทันได้เดทกันจักเที่ยพี่น้องค่ะเพราะหยังบ่ตียามเขาว่าง นัดเดทยายลินกับพัดรถไฟตำกันหลายขบวนพี่น้องค่ะเป็นคนหลายโลก <laughs> เป็นคนมีหลายโลกก็เลยบ่ได้เดทกับผู้นี้จักเทื่อว่าซั่นเถาะ บัดนี้หลังจากหลายๆคนที่ยายลินเว้าให้ฟังหลายๆคลิปนั่นก็บ่ได้สมหวังบ่ได้ คบหากัน แบบผู้บ่าวผู้สาวเนาะค่ะเนาะก็จบไปเลิกไปเลิกคุยไปนะคะยายลินก็เหลือคนคุยคนนี้ไว้ผู้หนึ่งก็ซึ่งคุยกันมาตลอดในช่วงขณะที่ยายลินยังเดทผู้ชายคนอื่นอยู่นั่นยายลินก็ยังคุยกับผู้ชายคนนี้อยู่นะคะ ผู้ใดสิว่ายายลินเจ้าชู้กะซ่างเฮาเป็นโสดเฮามีสิทธิ์ที่สิคุยสิเลือกคุยกับผู้ใดก็ได้เลือกเดทกับผู้ใดก็ได้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเฮาแม่นบ่พี่น้องเฮามักเขามักเฮาเฮามักเขาถ้า ทัศนคติตรงกัน คลิกกันได้หลายๆอย่างก็อาจจะคืบคลานกลายเป็นคู่หนุ่มคู่สาวทั่วไปเนาะค่ะเนาะค่ะดังนั้นแล้วยายลินก็เลยมีคนคุยหลายคน คนนี้เฮ็ดงานเป็นทหารนะคะเป็นทหารเรืออยู่ประเทศอังกฤษอยู่โพสมัตนี่ล่ะพี่น้องค่ะเป็นหยังคือบ่ค่อยได้เดทกับเขาจักเทื่อ เขาเป็นคนที่ออกเรือเทื่อละ2 เดือน3 เดือน อย่างต่ำนะคะค่ะ2 10 สัปดาห์ ออกทะเลไปกับเรือนะคะ เรือทหารเรือรบเขานั่นล่ะค่ะ เข้าฝั่ง5 อาทิตย์นะคะ นี่คือเวลาที่เขาสิอยู่แบบนี้ตลอด ในช่วงที่เขาเรือเข้าฝั่ง5 อาทิตย์ เขานัดเจอยายลิน ยายลินก็บ่ว่าง พี่น้องค่ะ เป็นคนสวย สวยพร้อมเก่งพร้อมค่ะ <laughs> อันยายลินก็เลยบ่ว่างพ้อเขาจักเทื่อ บาดนี้ก็คุยกัน ยายลินก็รู้สึกดีนะคะค่ะ สาวสาวๆที่คบหาฝรั่งอยู่นี่แบ่งปันได้นะคะค่ะ แบ่งปันลงในคอมเมนต์กับยายลินได้นะคะค่ะในมุมมองของยายลินนั่นผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่มีมารยาทมากๆนะคะ ตั้งแต่ยายลินคุยผู้บ่าวมาทั้งด้านข้อความก็ดี หรือว่าพบโตเป็นๆก็ดีนะคะ รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ทหารคนนี้สิเป็นผู้ชายที่มีมารยาทมากๆ เพราะว่าการสื่อสารตอบโต้นี่อยู่ในข่ายที่ยายลินมีความพึงพอใจนะคะ เพราะว่ายายลินเป็นคนที่สิบ่เว้าเรื่องเซ็กสิบ่เว้าเรื่องเสนอตัวเองสิบ่เว้าอีหยังที่เฮ็ดให้ผู้ชายมีความรู้สึกว่าอีนี่ต้องการกู แบบนี้นั่นแหมพี่น้องค่ะ ถ้าถามยายลินมายายลินก็ตอบ ผู้ชายบอกยายลินว่าเธอสิเว้าอีหยังให้ฉันฟังก็ได้ ฉันยินดีที่สิรับฟังทั้งหมดว่าซั่นว่า ยายลินเป็นคนที่สิบ่เว้าเรื่องส่วนตัวเจ้าของให้ใครฟัง ถ้าบุคคลผู้นั้นไม่ถามเราทำไมยายลินต้องพูดคำนี้ ในส่วนตัวมุมมองของยายลินนะคะ ผู้ชายคนใดก็แล้วแต่ ถ้าเขาอยากรู้จักเรา อยากรู้ความเป็นไปชีวิตของเฮามาอยู่ประเทศอังกฤษได้จังไดเจ้าโสดโดนปันใดแล้ว มีลูกมีเต้าบ่เจ้าอยู่จังไดกินจังไดเฮ็ดงานอีหยัง นี่คือพื้นฐานสำหรับผู้ชายทั่วไปที่อยากจะรู้จักเราในเบื้องต้นนะคะบ่ถามข่อยข่อยก็บ่เว้าแล้ว สวัสดีมากข่อยก็สวัสดีกลับ ให้มาเท่าไหร่ก็ให้กลับเท่านั้น ค่ะพี่น้องค่ะยายลินก็เลยบอกผู้ชายว่า เธอก็ถามฉันมาask me away ถามฉันมาโลด อยากถามหยังฉันก็ถามมาโลดฉันตอบได้เมื่อนั่นแหละ แต่ฉันจะเป็นคนไม่อธิบายตัวเองหรือบอกเล่าเรื่องราวตัวเองโดยปราศจากอีกฝั่งหนึ่งถามเขาก็ว่าเธอตอบได้ฉลาดเนาะว่าสันว่า โอ้ยเนาะกะสิคำกะสิสลาดสองคำกะสิสลาด มันบ่จำเป็นต้องสลาดดอกคำเว้าแนวมื้อนี้มันเป็นสัญชาตญาณของผู้หญิงหรือจะด้วยความที่ตัวเรารักตัวเองมาก พี่น้องยายลินเป็นคนที่ฮักเจ้าของหลายนะคะ ดังนั้นแล้วการพูดคุยกับผู้ชายผู้บ่าวทั่วไปเนี่ยยายลินสิค่อนข้าง เฮ็ดจั่งเว้าจั่งใดล่ะ ค่อนข้างตรวจสอบแหน่จักหน่อย บ่ได้ก็บ่เอา เว้าซะหม่องแม่นพี่น้อง บ่ได้มาเป็นผัวก็บ่อ่อนซอน เพราะว่ายายลินอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ที่ยายลินคบหาเปิดใจมีการออกเดทนี่ ยายลินเบิ่งว่าสิมีโอกาสดีๆ เพิ่มเติมเข้ามาให้กำไรชีวิตเจ้าของบ่ ถึงว่าบ่มียายลินก็ยังมีกำไรอยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะคะ ค่ะ ก็คุยกันมาฮอด 5 เดือน 6 เดือนพี่น้องเอ้ย มีการส่งรูปให้กัน รูปในที่นี้อาจจะเป็น อย่างเช่น เขาไปทำงาน ผมอยู่บนเรือนะ นี่คือสภาพช่วงเช้า พระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าถ่ายในส่วนใดส่วนหนึ่งของเรือที่เขาลงเรือนะคะ ก็จะเป็นการส่งรูปให้กันดู จั่งยายลิน ยายลินก็สิส่งรูปลักษณะนี่แหละ ยิ้มแย้มแจ่มใส ยายลินจะไม่ส่งรูปวาบหวิว บ่มีทางที่ยายลินสิส่งรูปอันห่มเล็กห่มน้อยให้ผู้ชายเบิ่ง บ่มีทางนะคะ ผู้ใดอาจสิคิดว่ายายลินเป็นผู้หญิงโบราณก็ได้ แต่ว่าในการที่เราพูดคุยกับผู้ชายเนี่ย สิสนิทโดนบ่โดนก็ดี การที่เราไม่จำเป็นจะต้องส่งรูปวาบหวิวให้เขาดูนี่ มันเฮ็ดให้เฮามี เขาเอิ้นอิหยังล่ะ การให้ค่าเจ้าของพี่น้อง การให้คุณค่าลูกผู้หญิงนี่ ให้คุณค่าเจ้าของนะคะ ค่ะ บ่แม่นอยากสิไปอันเฮ็ดจั่งใดให้เขาเบิ่งก็ได้ค่ะ ผู้ชายเขาจะมองหลายมุมกับเรานะคะ พี่น้องคะ ค่ะ สาวๆ ท่านใดที่คบหาฝรั่งอยู่ ถ้าฝรั่งขอ หรือว่าคุณอยากจะส่งรูปส่วนตัวของคุณไปให้เขาดูนี่ หนึ่ง รูปวาบหวิวอย่าส่งไป เขาสิส่งบักเพอเวอร์ตอบคืนมา ขนาดยายลินระวังปานนี้ ยายลินก็ยังถืกนะคะ ค่ะ ซึ่งการพูดคุยกันทางข้อความทั่วไปนี่ เฮาบ่ได้สัมผัสเขาจากน้ำเสียง จากกิริยาท่าทาง เฮาก็ระวังแน่เนาะค่ะเนาะ ถามข่าวถามคราวกันหอมปากหอมคอ มื้อนี้เธอเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดงานหนักบ่ ก็สิเป็นการพูดคุยพื้นฐานแบบนี้ก่อนที่สินัดเจอกันนะคะ จนว่ามามื้อหนึ่ง เพิ่นก็ถามยายลินว่า เธอเกิดเดือนใด ขออนุญาตถามได้บ่ เธอเกิดเดือนใด ว่าซั่น ยายลินก็บอกว่าวันเกิดฉันเดือนหน้านี่ล่ะ ว่าซั่น เธอมีแพลนที่สิเฮ็ดอิหยังให้วันเกิดเธอบ่ ว่าซั่น ยายลินก็บอกว่าบ่ทันได้มีแพลนดอก เอาจั่งซี้ เธออยากเฮ็ดอิหยังในวันเกิดของเธอ ว่าซั่น ยายลินเลยว่าฉันก็ยังบ่ทันได้รู้คือกัน ปกติก็มีแต่ไปกินข้าวกับหมู่กับพวก เพิ่นก็ฮู้วันเกิดยายลินเนาะ เพิ่นว่าพอดีละ ฉันขึ้นฝั่งแล้ว เรือเข้าฝั่งแล้ว มันเป็นช่วงอาทิตย์แรกที่เรือเข้าฝั่ง ฉันขอพาเธอออกไปกินข้าวในวัน พิเศษของเธอได้บ่ เอ้า ยายลินก็ว่า โอ้ย ก็ดีหั่นล่ะเนาะ ร้อยวันพันปีบ่มีผู้ใดถามเอายายลินออกไปกินข้าววัน special เด้อพี่น้อง วันเกิดค่ะ ยายลินก็บ่ค่อยบอกผู้ใดจั่งซี้นะ ก็นัดแนะกันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ใจจดใจจ่อที่สิได้พ้อกันว่าซั่นเถาะค่ะ คุยมาครึ่งปีเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ พี่น้องเอ๋ย ความฝันยายลินสลายลง เพราะหยังวะติ พี่น้องจ๋า เสียใจมากเลย เสียใจมากๆ ที่ตลอดระยะเวลาครึ่งปีที่คุยกันมานี่ มารยาทดีมาตลอด มาตกมาตายเอาตื้นๆ พี่น้อง <coughs> เวลาประเทศอังกฤษห่างจากเวลาที่เขาทำงานอยู่บนเรือ เขาบ่ได้อยู่ในเขตของอังกฤษนะคะ ดังนั้นเวลาที่เขาอยู่ทางพุ้นจะช้ากว่าประเทศอังกฤษ 4 ชั่วโมงค่ะ ประมาณ 2 ทุ่มของประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ เขาก็ส่งข้อความมา ซึ่งมันเป็นเวลาที่เราเลิกงานอยู่เทิงเรือ มันเป็นเวลาของทางโซนอันทะเลอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ส่งรูปมาให้ยายลินเบิ่งพี่น้องจ๋า ถ้าบ่คิดหลายกะเป็นเรื่องปกติ แต่ว่ายายลินบ่มัก ยายลินสิบ่เว้ากับฝรั่ง สิบ่เว้ากับผู้ชาย สิบ่เว้ากับผู้ใด ถ้าส่งรูปแบบนี้มา หนึ่ง ยายลินบ่เคยขอให้ส่งรูปเปลือย สอง ยายลินบ่มักผู้ชายที่ชอบถ่ายรูปเปลือยหน้าอก สำหรับผู้ชายเขาก็สิอยากให้เฮา impress เขานั่นล่ะ สิอยากหยังก็แล้วแต่ บัดนี้ส่งรูปมา อาบน้ำแล้วส่งรูปมา ถ้าเจตนาดีก็สิถ่ายแต่หน้าอกมา แม่นบ่ เซลฟี่แม่นบ่พี่น้อง ก็สิเห็นแต่เฉพาะช่วงอกแม่นบ่ มันเป็นเรื่องปกติ ยายลินก็พอรับได้ แต่ผู้ชายคนนี้ลดกล้องลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง เห็นอันนั้น แต่ว่าบ่ได้เห็นทั้งเบิดนะคะ เห็นอันนั้นพี่น้อง เห็นหัวหน่าว เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ของขึ้น ของขึ้นในที่นี้บ่แม่นมีอารมณ์ที่เห็นของเขาเด้อพี่น้อง ลมหูออกหู ยายลินวือวือ ยายลินใส่เลย เธอส่งรูปนี้มาให้ฉันทำไม ทำไมเธอจะต้องส่งรูปแบบนี้มาให้ฉัน เพิ่นก็ตอบกลับมาทันที เอ้า ก็แค่รูปเปลือยหน้าอกซื่อๆ มันเป็นอีหยัง มึงเบิ่งคักแล้วบ่ ก่อนมึงสิส่งมาให้กูน่ะ ว่ามันเป็นตั้งแต่เฉพาะรูปเปลือยหน้าอก กูซังซังได้อันผู้ชายแบบนี้ สิตายซั่นบ่ ยายลินก็ใส่บัก 800,000 พี่น้องคะ มันบ่แม่นมีตั้งแต่หน้าอก มึงส่งมาตายบ่ พี่น้อง ใหญ่ส่ำนี่ก็สิบ่ปากจักคำดอก จังซี่ละ ข้อยว่ามันแมงบ้งโก ข้อยว่า เอ้ย ทีหลังบ่ต้องส่งมา แล้วเธอกับฉันก็บ่ต้องคุยกันอีก I don't like the man send me naked เอ้ย ยายลินก็ว่าจั่งซี้ละโลดอ่ะ เขาเลยว่า โอ๊ย ฉันขอโทษ ฉัน apologize ว่าซั่น ฉันก็บ่รู้ว่าเธอบ่มัก ฉันเคยขอบ่ เคยขอบ่ เออ มึงคือบ่ถามกูจักคำแหน่ ว่ากูอยากเห็นบ่ เออ ยายลินก็ใส่ปาบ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  บ่แคร์ค่ะพี่น้อง มึงสิยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่มาแต่ไสกะซ่าง ถ้ามาอีแบบนี้ ยายลินบ่เอาเลย บอกคำเดียวจบ เราสองคนไม่ต้องคุยกันอีก จบ เว้าเดี๋ยวนั้น บล็อกเดี๋ยวนั้น ดีลีทเดี๋ยวนั้น ข้อมูลบ่มีเหลือจักอย่าง พี่น้อง จบ จบอีกแล้ว บ่ได้อีกดอกผัวน่ะ <laughs> ค่ะ นี่คือเดทครั้งนี้บ่ได้เดทกันพี่น้องค่ะ สาเหตุก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ค่ะ ยายลินค่อนข้างจะเป็นคนเป็นแบบนี้พี่น้องค่ะ บ่มักให้ผู้ชายที่สิคุยกันอยู่นี่ มาส่งรูปแบบนี้ ถ้าส่งรูปใส่เสื้อผ้าปกติ รูปยิ้มแย้มแจ่มใส ชุดเฮ็ดงานทั่วไป ยายลินรับได้ แต่อย่ามาส่งแบบว่าให้เห็นแบบวุบวิบวับวับ เฒ่าแล้ว เออ อายุก็หลายแล้ว คบกันคุยกัน แสดงว่าในสมองสิมีตั้งแต่เรื่องเซ็กส์ซั่นบ่ มันก็เลยเฮ็ดให้ยายลินขี้เดียดแหมพี่น้อง ยายลินสิฮาก ยายลินขี้เดียด เว้าตรงๆ ค่ะ คลิปนี้ก็มีมาฝากมาต้อนหลายเติบพี่น้อง พักเรื่องหัวใจไว้สาก่อน ตอนนี้ยายลินต้องมาใส่ใจเรื่องสุขภาพเจ้าของพี่น้องค่ะ เออ เว้าเรื่องอันผู้บ่าวพักไว้ส่ำนี้สาก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องสิเอนจอยรับฟังมาจนว่าจบม่วนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ตกบกพร่องแนวใดยายลินกราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงกายแรงใจ ทุกเม้นทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกๆติดตาม ดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs>